หนูย้ายมาอยู่หอเล็กๆ ปลายซอยใกล้ที่ทำงาน และเจอร้านขายของชำที่ดูเก่าแต่สะอาด ทุกอย่างดูดี ลุงเจ้าของร้าน ตัวสูง ผิวคล้ำ ใส่แว่นกรอบดำกับน้ำเสียงที่ทุ้ม ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันโดนอะไรบางอย่างแตะหัวใจ กลับดึกอีกแล้วเหรอหนู เขาทักหนูทุกวัน เวลาหนูมาซื้อนม หรือน้ำ หรือขนมจุกจิกหลังเลิกงาน หนูไม่เคยคิดว่าจะมีใจให้กับคนที่อายุห่างกันขนาดนี้ แต่แววตาของลุงเขาเวลามองมามันต่างจากคนอื่นเหลือเกิน เย็นวันหนึ่งขณะที่หนูกำลังจ่ายเงิน มือหนูสั่นเพราะถือของหลายชิ้นมาก เขาช่วยจับไว้ก่อนจะยื่นถุงให้ วันนี้ดูเหนื่อยแปลกๆนะเรา มือของเราสัมผัสกันเบาๆ แค่ชั่วไม่กี่วินาที แต่ทำเอาหนูใจหาย ติดขัด เหมือนใครมาบีบอกไว้ ขอบคุณค่ะลุง เขายิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงเรียบๆ ไม่ต้องเกรงใจหรอก หนูเป็นลูกค้าประจำลุงเลยนะ เดี๋ยวลุงแถมหัวใจให้ไปดูแลด้วย หนูไม่ตอบอะไร พร้อมกับยิ้มกลับไป วันนั้นฝนตก หนูติดอยู่หน้าบ้าน หน้าร้านขายของลุง ลุงเขายื่นผ้าขนหนูมาให้ แล้วยื่นมือมาชี้ไปหลังร้าน เข้ามานั่งรอก่อนก็ได้นะ ฝนแบบนี้ น่าจะตกอีกสักพักใหญ่เลยแหละ หนูลังเลเล็กน้อย ก่อนที่จะเห็นลุงเขายิ้ม หนูตัดสินใจเดินเข้าไปแบบเงียบๆ ห้องเล็กๆหลังร้านเต็มไปด้วยลัง เก็บของเก่าจากการขายของ ลุงเขาชงโกโก้มาให้หนูถ้วยหนึ่ง ดื่มอะไรร้อนๆนะ จะได้ไม่หนาว กลิ่นโกโก้หอมฟุ้ง ปนกลิ่นสบู่จากตัวที่เขาลอยมาบางๆ ใกล้เกินจะไม่รู้สึกอะไร หนูยกแก้วขึ้นช้าๆ มือเขากระชับถ้วยไว้อีกด้วย ตาของเราสบตากันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลุงเขาเอามือมาลูบหัวหนูเบาๆ พร้อมกับชมว่า เป็นเด็กน่ารักของลุงได้ไหม หนูตอบว่า แล้วลุงล่ะ เป็นคนที่น่ารักกับหนูได้ไหม ลุงเขาลูบหัวหนูเบาๆ พร้อมกับจับแก้ม บอกว่า เป็นได้นะ เรานั่งคุย นั่งจีบกันอยู่นาน พ่อหนูจะลุก ขึ้นกลับบ้าน เขากลับพูดเบาๆ ไม่ต้องรีบหรอกนะ ข้างนอกยังเปียกอยู่เลย จากนั้นเขาก็ค่อยๆ เอื้อมมือมากำมือหนูไว้แน่น แบบที่ทำให้หนู อยากปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลย เขาขยับเข้ามา พร้อมกับก้มหน้า กระซิบบอกหนูว่า ถ้าลุงจะขอจีบหนู จะไม่รังเกียจไปใช่ไหม หนูกลับมองหน้าเขาพร้อมกับบอกว่า ใจจริงลึกๆ หนูก็แอบมีใจให้กับลุงเหมือนกัน ริมฝีปากนั้น ได้เข้ามาประกบอย่างแน่นช้า และอบอุ่น จนหนูเผลอหลับตา บรรยากาศเย็นสบาย เสียงฝนตกโปรยปรายไปเรื่อยๆ เป็นวินาทีที่มีความสุขที่สุด เท่าที่หนูจำได้ในตอนนั้น ฝนยังซาไม่หยุด และหนูยังไม่อยากกลับ เขาดึงผ้าผืนบางๆ มาคลุมให้กับหนู ตัวเย็นหมดเลยนะ เขาพูด และเขาขยับแขนมาคลุมไหล่หนู หนูเอนตัวลง ซบแผ่นไหล่เขาเบาๆ มือเขาลูบหัวหนู เสียงกระซิบแผ่วเบาว่า อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบไปไหนก็ได้ ให้หัวใจของเราทั้งสองสื่อสารกัน อย่างแนบชิด แบบนี้ อีกสักครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ ฝนตกหนัก จนค่ำ หนูกลับบ้านไม่ได้ เนื่องจากฝนตกและน้ำท่วมเต็มถนน จึงตัดสินใจนอนในห้องกาแฟเล็กๆอันนี้อีกครั้งหนึ่ง เช้าวันถัดมา หนูตื่นในห้องหลังร้านเขากลิ่นกาแฟลอยมาเบาๆ เขานั่งอยู่ข้างๆ พร้อมกับยื่นแก้วกาแฟให้ เมื่อคืนหนูนอนดิ้นนิดหน่อยนะ ลุงต้องกอดไว้ทั้งคืน หนูยิ้มเขิน แก้มร้อนจนไม่กล้าสบตา แต่เขากลับเอื้อมมือมาจับมือหนูไว้แน่นพร้อมกับพูดว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เท่าที่เคยเจอมาเลยนะ หนูก็รู้สึกเหมือนกัน เมื่อคืนหนูได้มีความสุขจริงๆด้วย เย็นวันหนึ่งหนูแวะมาหาลุงเขาก่อนที่จะวางขนมหน้าร้านแล้วพูดว่า อันนี้หนูซื้อมาฝากนะ ลุงเขายิ้มพร้อมกับตอบกลับว่า อย่างนี้ก็มีใจให้กันแล้วใช่ไหม หนูไม่ตอบอะไร แล้วก็เดินกลับบ้าน พร้อมกับอาการเขินเล็กน้อย หลังจากนั้นหนูมานั่งเล่นในร้านของเขาอีกรอบหนึ่ง เขานั่งลงข้างๆ พร้อมกับพูดมุกจีบหนูไปเรื่อย ถ้าวันหนึ่งหนูไม่แวะมาอีก ลุงคงจะเหงามากเลยนะ หนูไม่ไปไหนค่ะ ลุงต้องอยู่ให้หนูแวะทุกวันให้ได้ เขากอดหนูแน่นขึ้น และริมฝีปากก็ประกบกันเบาๆเหมือนสัญญาที่ตกลงกันอย่างเงียบๆ หนูนอนตักเขาหลังร้าน ฝนตกอีกครั้งแต่เราไม่ได้วิ่งหนีไปข้างไหน มือของเขายังลูบหัวหนูเบาๆ พร้อมกับพูด เล่าเรื่องที่เราเจอต่างกันเจอไปเจอมา พร้อมกับลุงเขาที่บอกว่า แบบนี้ตกลงเป็นคนรักกันได้หรือยัง หนูตอบกลับอย่างแน่นไหว เป็นได้แล้วและเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป